เกินไป You know you know you know you talking too much ใช่ไหม โมมันไม่ขึ้นป้ายอ่ะโดนแบนปะเนี่ยพิมพ์มายังโดนแน่ๆอุ้ยไม่ทุกคนดูในกรอบสีน้ำตาลค่ะกรอบสีน้ำตาลคือ ID Line ค่ะ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะคะแอดเลยจ้ะตอนนี้เลยจ้ะ กรอบสีน้ำตาลคือ ID Line ค่ะแอดแล้วทักแชทเลยนะคะ แอดแล้วทักแชทเลยนะแอดแล้วทักแชทเลยนะคะ จิ้ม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  แอดแล้วทักแชทเลยนะคะ @69fin4 นะ เออยังรอดเลย ดีมากใส่แอดด้วยถ้าไม่ใส่แอดหาไม่เจอไม่ได้ดูนะบอกก่อนไม่ได้ดูของดีนะ Hello Putira Oh Putira how are you Hello you remember me ที่นู่นอาหารไทยแพงไหมคะอยากรู้อะ หนูมีเพื่อนอยู่อเมริกาเพื่อนบอกที่อเมริกาอาหารไทยแบบ แพงอะ ที่นู่นแพงปะ หนูว่าที่ไทยอะอุ๊ย Thank you Oh thank you Putira thank you so much thank you thank you thank you how are you นิดหน่อยใช่ไหมที่ไทยอ่ะถูกมากเลยนะเชื่อปะพี่มีเงินแค่แบบว่า ไม่ถึง1 ดอลลาร์พี่สามารถกินข้าวได้จานนึง ที่ไทยนี่คือที่สุดแหละอร่อยก็ถูก นี่จะถูกยันแพง Thank you how are you Putura ใครยังไม่ได้ ID Line ไหมคะเมนเลข7เลยค่ะเปิดรอบ7แล้วค่ะ ใช่ไหมเออ Love Thai girl ไหม Love Thai street food แล้ว Love Thai girl ไหม Love Thai girl ไหมคะ เมนเลข7เลยใครยังไม่ได้ ID Line เมนเลข7เลยค่ะใกล้ไปแล้วนะ ใกล้ไปแล้วนะ ขำแบบนี้แปลว่าอะไร เมนเลข7เลยค่ะใครยังไม่ได้ ID Line นะคะ ID Line กลุ่มลับนะคะแถมคอส่วนตัวให้นะ ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่ายังไม่เคยรักสาวไทยใช่ไหม อุ้ยหรือเคยแล้ว <laughs> ยังไม่เคยรักสาวไทยใช่ไหม เมนเลข7เลยนะคะทุกคนใกล้ไปแล้วนะคะอีก13นาทีจะไปแล้วนะคะ รีบนะคะรีบนะคะ ใครยังไม่ได้ ID Line นะคะไลฟ์สดถอดหมดเห็นหมดนะคะ เห็นหมดแบบว่าเห็นหมดทุกอย่างนะคะ เมนเลข7มาเลยค่ะพี่จ๋า พี่อาอยากไปแล้วหรอ พี่เอกชัยสวัสดีค่ะ พี่จอมโจรจอมใจสวัสดีนะคะ โอเค พี่หนูไปตอบกลุ่มลับค่ะใครจะเข้า add ไลน์เลยค่ะพี่อาอยากพี่ไหมดีไลน์ให้หนูหน่อยจริง เสียแทนสวัสดีค่ะ พิมพ์ให้หนูหน่อยสิ ขอบคุณค่ะทุกคน ID ไลน์อยู่ของพี่ยะหยานะคะ ID อันนี้ ID ไลน์หนูนะคะ @69fin4 นะคะ add แล้วทักแชทนะคะโอ้โหปกติข้าวเช้าหนูกินบ่ายเลยอะไม่ดีนะอย่าทำตาม แบบบ่ายเลย ข้าวเย็นก็คือกินตอนเที่ยงคืน ไม่ดีนะคะไม่ดี วันนี้ work out ไปหรือยังอ่ะพี่สีโชค work out ไปยัง ตามมานะคะโมนขอ ID ไลน์จ้ะ เดี๋ยวดู ID ไลน์ในกรอบน้ำตาลนะคะรีบ add ตอนนี้นะคะ add ตอนนี้แถมคอส่วนตัวด้วย ไม่ใช่คือแบบกว่าจะตื่นไงปกติก็ตื่นแบบเกือบเที่ยงแล้วอะ ตื่นเกือบเที่ยงกว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จอะไรเงี้ย อ๋อ sorry sorry I forgot ลืม ทุกคนกรอบสีน้ำตาลนะคะคือ ID Line นะคะ add แล้วทักแชทเลยนะคะ กรอบสีน้ำตาลที่ ขอร้อง อย่างอนตุ๊บป่องเหมือนครั้งที่แล้วอีกนะ